KCG เป็นบริษัทที่ดำเนินการผลิตนำเข้าและจัดจำหน่ายในกลุ่มผลิตภัณฑ์นมวัตถุดิบการทำอาหารและเบเกอรี่ยังมีคุกกี้และบิสกิต บริษัทให้ความสำคัญกับการจัดจำหน่ายและการนำผลิตภัณฑ์ไปยังมือผู้บริโภคอย่างดี ด้วยแนวคิดนี้เราจึงสร้าง KCG Logistic Park เพื่อให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น ทั้งความปลอดภัยและก็คุณภาพการทำงานของพนักงาน รวมทั้งคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน เรามองเห็นว่าการจะสร้างประสิทธิภาพเนี่ยครับเราจะต้องปรับปรุงกระบวนการของการจัดการคลังสินค้า เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยมีความมั่นใจในสินค้าของเรา เพื่อเป็นการยกระดับก็พัฒนาสร้าง Logistic Park โดยการเน้นเรื่องของนวัตกรรมในการส่งมอบสินค้าที่เป็นคุณภาพ เน้นการทำงานแบบ Green Logistics KCG Logistic Park เราได้ออกแบบการเก็บสินค้าทั้งหมด สี่ อุณหภูมิด้วยกัน อุณหภูมิธรรมดา เก็บสินค้าที่เป็นคุกกี้และบิสกิต แอร์คอนเนี่ยก็จะเป็นสินค้าจากต่างประเทศ เส้นสปาเกตตี้ต่างๆ แป้ง ส่วนของ chill ก็เป็นผลิตภัณฑ์เนยและก็ชีส เราก็ยังมีสินค้ากลุ่มของแช่แข็งในการตอบโจทย์ผู้บริโภคด้วย การจัดการคลังที่เราเรียกว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอส หรือการจัดขบวนการขนส่งที่เรียกว่า ที เอ็ม เอส เป็นการทำงานควบคู่กับระบบโดยรวมทั้งหมดจะเริ่มตั้งแต่การวางแผนความต้องการของสินค้าและก็การผลิต ซึ่งจะทำให้เราสามารถวางแผนกำลังคนแล้วก็รีซอสต่างๆที่จะใช้ในการจัดการคลังได้ดีขึ้น เราเน้นเรื่องการนำพลังงานสะอาดมาใช้ ได้แก่ Solar Roof จะเป็นแหล่งประหยัดพลังงานใหญ่ของเรา สามารถประหยัดพลังงานได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันต่อปี หรือถ้าเป็นการปลูกต้นไม้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ต้น บริษัทตั้งเป้าหมายในการที่จะใช้รถ อี วี อย่างต่อเนื่อง ใน สาม ปีที่ผ่านมาเราตั้งไว้ไม่น้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถทั้งหมด เน้นเรื่องความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็สังคมเช่นกัน การที่เราเปิด Logistics Park อย่างเต็มรูปแบบที่เห็นได้ชัดก็คือช่วยสร้างความยืดหยุ่นรองรับการปรับปรุงรายการผลิตได้อย่างดี ช่วยสนับสนุนการเติบโตของยอดขาย ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดการใช้พลังงาน ลดการปล่อยมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน